ตำรวจจังหวัดมหาสารคามเตรียมขออนุมัติหมายจับผู้ก่อเหตุฆาตกรรมอดีตลูกจ้างองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งหนึ่งก่อนที่จะนำศพไปฝังดินเพื่ออำพรางค่ะเบื้องต้นก็คาดว่าผู้ก่อเหตุนั้นน่าจะเป็นสามีของผู้เสียชีวิตส่วนสาเหตุก็น่าจะมาจากปัญหาการทะเลาะวิวาทกันภายในครอบครัวค่ะ กรณีมีผู้พบหลุมขุดใหม่บริเวณป่าท้ายหมู่บ้านหนองโพธิ์ตำบลแหวงน่างอำเภอเมืองมหาสารคามคาดว่าน่าจะเป็นเหตุฆาตกรรมอำพรางเมื่อช่วงเย็นวันนี้ต่อมาเจ้าหน้าที่กู้ชีพแหวงน่านได้นำกำลังเข้าขุดพบนะคะ เข้าขุดก็พบศพหญิงสาวค่ะถูกห่อด้วยผ้าปูที่นอนสภาพนอนคว่ำหน้าอยู่ในหลุมค่ะ ทางนี้จากการชันสูตรของแพทย์เวรโรงพยาบาลมหาสารคามก็พบบาดแผลบริเวณปากเหมือนโดนของแข็งส่วนลำคอก็มีร่องรอยการถูกบีบจึงได้นำร่างส่งให้แพทย์นิติเวชผ่าชันสูตรสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียด จากการสอบสวนผู้เสียชีวิตคือนางสาวดาราพรอายุ 30 ปีเป็นชาวบ้านหนองโพธิ์ตำบลแวงน่านเคยเป็นลูกจ้างองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งหนึ่งซึ่งล่าสุดผู้เสียชีวิตได้พูดคุยผ่านไลน์กับพ่อเมื่อคืนวันที่ 7 มกราคมบอกว่าลาออกจากงานแล้วและกำลังจะลงไปหางานทำกระทั่งช่วงเช้าได้ไลน์มาหาพ่ออีกเมื่อถามถึงลูกๆว่าไปโรงเรียนหรือยังจากนั้นก็ขาดการติดต่อกระทั่งมาทราบว่าลูกสาวเสียชีวิตเมื่อวานนี้ค่ะ พ่อของผู้เสียชีวิตยังระบุอีกว่าคนที่แชทไลน์มาหาไม่น่าจะใช่ลูกสาวของตัวเองแต่ว่าน่าจะเป็นลูกเขยที่ก่อเหตุฆาตกรรมอำพรางแล้วก็ส่งแชทมาเพื่อให้รู้ว่านางสาวดาราพรนั้นยังมีชีวิตอยู่ พันตำรวจเอกไกรทองชัยสิงห์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองมหาสารคามเปิดเผยว่าขณะนี้ได้สั่งการให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ติดตามตัวผู้ก่อเหตุแล้วค่ะคาดว่าน่าจะเป็นนายสุวรรณสามีของผู้เสียชีวิตเพราะว่าตั้งแต่เกิดเหตุนายสุวรรณก็ได้หายออกจากบ้านไปตำรวจก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติหมายจับต่อศาลค่ะ